มาดูกันค่ะว่า แฟนคิดอย่างไรกับคุณ ต้องบอกเลยว่านะคะ ตัวแฟนนะคะที่คิดอย่างไรกับคุณเนี่ยเขามองว่าคุณเป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่โดดเด่นนะคะ สามารถหาเงินได้หลายช่องทางเลยนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบวินัยเนาะชอบทำบุญนะคะ คอยแนะนำนะคะ ให้เขาเนี่ยชี้ทางสว่างให้กับเขาเนาะเหมือนกับว่าคุณและเขาเนี่ยเคยทำบุญร่วมกันมานะคะ อาจจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าเป็นทั้งคู่ บุญคู่เวรคู่กรรมเนาะนะคะ ดังนั้นนะคะเขามองคุณและเขานะคะ สามารถสร้างชีวิตสร้างรายได้สร้างอนาคตด้วยกันได้ แล้วก็สามารถสนับสนุนนะคะ ให้เป็นคนที่ มีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ และที่สำคัญไม่ใช่แค่มีชีวิตที่ดีนะคะ สามารถสร้างรายได้และทำให้ร่ำรวยได้ด้วยค่ะ